รีบกลับบ้านดีกว่าอาโจ๊กเจ๊กโจ๊กเจ๊ก โจ๊กเจ๊ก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  โจ๊กเจ๊ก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  โจ๊กเจ๊ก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  ฮ่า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  รีบกลับบ้านเร็วๆหน่อยเร็ว รีบกลับบ้านเร็วๆเดินดีกว่าเลย เร็ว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  อ้ำยำ มาทำอะไรฉัน แกมาทำอะไรฉัน อุ้ยก็เป็นเพื่อนกันจะติ เป็นเพื่อนกันฮะรู้แล้วว่าเป็นเพื่อนกัน แกไปเล่นกันปะ เล่นสิ เออเล่นกันเล่นว้าวว้าวว้าวเราเราเรา เงาเงาเธอเล่นแรงไปแล้วนะ เออ ต้องแรงหน่อยสิไม่ได้ แรงหน่อยไม่ได้ แล้วด้วย คะ คะพ่อ แล้วด้วย คะพ่อ ครับสวัสดีครับ เราเรา ลูกไปไหนลูก หนูไปเล่นเฉยๆค่ะพ่อ เออผมไปด้วยไปไปเล่นกัน เฮ้ยอย่ายุ่งกับลูกฉันนะชาโคออกมาดิลูก อย่าไปใกล้คนนั้นลูกชาโค ผมไม่มีแฟนหรอก นี่ ลูกระวัง ของขี้ฝุ่นนะลูก ควันฝุ่นตรงนี้เต็มเลย จริงด้วยพ่อ เฮ้ยเฮ้ย เอาไปเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว เล่นสนุกจังด้วยอาจุจุจุดิเซพี่ โอ้ยสนุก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  สนุกจุง เฮ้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  ฮ่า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 สนุก สนุกจุงกระเบยสนุกจุง มันก็สนุก ไปละ ดุงดิ่งดุงดิ่ง วันที่สองปีวันที่สอง เราต้องรักจิบ นี่ฮะ วันที่สองโอ้ลูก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  มาหาพ่อก่อนเร็ว ลูกลูกมาหาพ่อก่อนลูก แล้ว เด็กๆมาหาพ่อเร็ว พ่อไม่อยู่นะมาหาพ่อเร็ว ลูก วันที่สาม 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 หาลูกไม่เจอ ลูกของฉันหายตัวไป ไหนก็ไม่รู้ ลูกมาหาพ่อเร็ว มาหาพ่อแล้วลูก เห็นลูกฉันไหม โอ้ยไม่เห็นหรอกค่ะคุณ คุณคะ ครับ อะไรหรอครับ ที่เนี้ย อันเนี้ยมันมีตำรวจด้วยนะคะกันคนหายค่ะ ลองไปตามตรงนู้นสิลองไปตามตรงนู้นสิคะคุณ ครับตามก็ครับ ตามตามมา อืม ลูก ลูก ลูกเหรอ ลูก ลูกพ่อ ลูกพ่อ ลูกลูกพ่อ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  ลูกพ่อลูกพ่อลูกพ่อ ลูกพ่อมานี่เร็ว ลูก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  ลูกเราไปกัน ไม่ครับผมจะรอน้องสาวน้องสาวตัวเล็กอะ เดี๋ยวพ่อไปตามให้ไหมลูก ไม่ต้องอืมไม่ต้องหรอกครับพ่อ เดี๋ยวให้ต้องฉากเขาออกมาครับ โอ้ย สงสารน้องสาวเขาเดี๋ยวพ่อไปตามมาให้แล้ว น้องน้ำเย็นลูกมาเร็วเร็ว มาเร็ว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 มาเร็วมาเร็ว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 มาเร็ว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 มาเร็ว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  มาเร็ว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  มาเร็ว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 ลูก พ่อหาลูกอยู่นะ ลูก ลูกเราว่าเราจะเห็นน้องสาวไหม ไม่เห็นหรอกครับพ่อ ไม่เห็นหรอกครับพ่อ อือพ่อขอกะลาลูกนะลูก พ่อขอกะลานะลูก พ่อขอกะลาลูกนะ <laughs> อู้ พ่อขอกะลานะลูก พ่ออยากได้กะลาแล้ว พ่อคะ ครับครับที่ที่ต่อยครับ เฮ้ยอย่าเข้ามาใกล้กะลาฉันนะเอากะลาฉันคืนมาเอาคืนมา เฮ้ยกะลากะลา กะเร กะเด็กตึกจักโดดา น้องสาวดิน้องสาวเหรอน้องน้อง น้องน้องน้องสาวเร็ว น้องสาว น้องตรงนั้นขี้ฝุ่นเยอะนะลูก น้อง ตรงนั้นขี้ฝุ่นเยอะนะลูก กลับบ้านกัน กลับบ้าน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  เฮ้ย ปิดยังไงวะ วันที่สองวันวันที่สี่ วันที่สี่ ลูกเดี๋ยวได้ไปลาเรียนแล้วนะครับพ่อ ตาตา ไปกัน เด็กๆไปกันลูก ครับพ่อ ครับ ครับพ่อค่ะพ่อ ไปไปกัน น้องรีบตื่นเร็ว ตื่นแล้วตื่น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  อะไรอะไรไหนพ่อดูตีนสิ เดี๋ยวพ่อเช็ดตีนให้ ขอพี่ เลย ค่ะ โอ้พ่อไปก่อนนะลูกลูก พ่อไปก่อนนะ พ่อ น้องขอเล่นกับน้องก่อนนะ ลูก กลับมาอย่าไปเล่น เฮ้ยหลบได้หรอ หลบได้เหรอเด็กๆ หนูหลบได้ <laughs> ผมก็หลบได้แค่แม่
โอ้ยพ่อกินข้าวก่อนนะลูก อืมอืมอ่ะอืม
พ่อครับอย่าลืมผมนะครับ
วันที่ลูก ผู้ชายไม่ออกมา
พ่อครับอย่าลืมผมพ่อ พ่ออย่าลืมผมสิพ่อ พ่อ พ่อพ่อพ่อผมจะนอนแล้วผม
เออพ่อก็จะโดนกันนะลูก
เอ๊ะ แล้วน้องสาวหนูดูเขาก็ได้นะ
เขาบอกมาได้แล้วค่ะพ่อ เด็กๆวันที่ ชาโคกับนมเย็นไปโรงเรียน คลิปหน้าต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ